แกะกล่องสุ่มกันค่ะ
อืมอืมอืม เอสนา เอ สองปี
เสียงพี่นะทุกคนไม่ต้องห่วง
เขาไปทัศนศึกษาทำไมมันต้องเป็นที่วัดจังหวัด
เนาะ
เออโอ้มึงอันแย่อันแบบ
ตอนมหนึ่งนี่เดี๋ยวเขาจะได้ขี่มอไซค์มาอีก เขาจะได้ขี่รถมอไซค์มาอีกนี่
มันนี่เป็นมันนี่แหม
เรียกว่านี่
ในกล่องนะทุกคนก็จะมีกระดาษสองแผ่น ดินสอ เครปใส แล้วก็ข้าวปั้นสองอันนะ แล้วก็ขนมเล
ฮะ เป็นยัง
หมดแล้ว แล้วเก็บของ สกุชชี่ ขนมเล
จะสมันคอแก
สโลว์มากทุกคน สโลว์
เดี๋ยวนี้กันคือมือ ไปตากข้าที่แดงเลย
อะ
นี่ทุกคน
บ่
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มึงบ่เปิด จะมึงเลือกไปอยู่ยังไงจะรู้ว่า ก็ไปไม่นะคนไหนอยู่
บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย